ครับ หลังจากยุคสามกษัตริย์แห่งล้านนาบ่เมินนานนะครับ จาวล้านนาเปิ้นก็เอาตั๋วหนังสือฝักขามนะครับ มาพัฒนาเป๋นอักขระล้านนานะครับ โดยก๋านเขียนภาษาธรรมบาลีล้านนาเป๋นเบื้องต้นก่อนนะครับ จ๋นกว่าจะมาเป๋นภาษาจาวบ้านน่ะ ล้านนาจาวบ้านก็แถมระยะนึ่งนะครับ ก็บ่าเดี่ยวนี้มันมีปัญหาอยู่ว่าอย่างอี้นะครับ ในเมืองล้านนาน่ะ ตุ๊เจ้าเปิ้นบ่เฮียนบ่สอนกั๋นแล้วนะครับ ภาษาบาลีล้านนาเนี่ยนะครับ เปิ้นหันไปเฮียนภาษาบาลีไทยกั๋นหมดนะครับ เพราะว่าก๋านเฮียนภาษาบาลีไทยนั้นมันจะได้เปรียญ 5 เปรียญ 9 นะครับ หันก่อ คือเปรียญ 9 นั้นก็จะได้เป๋นตุ๊หลวงนะครับ ก็เจ้าอาวาสวัดใหญ่ๆ หน้อยครับ เปรียญ 5 เปรียญ 6 เปรียญ 7 ก็ไล่กั๋นไปต๋ามลำดับนะครับ หันก่อ อันดังนั้นนะครับ ภาษาบาลีล้านนาของเฮามันจะสูญนะครับ เมินๆ ไปนะครับ เฮามาจ้วยกั๋นอนุรักษ์ฮักษากั๋นไว้นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำก๋านเขียนก๋านอ่านภาษาบาลีเป๋นเบื้องต้นนะครับ บ่เถิงขั้นกับแจกวิภัตติอะหยังนะ ก็แปลอะหยังลึกๆ ลงไปนะครับ หามอกฮู้เรื่องก็ปอแล้วนะครับ อันภาษาล้านนา บาลีล้านนานะ เปิ้นจะมีตั๋วซ้อนนะครับ หันก่อ วันนี้มันมีตั๋วซ้อนทำไร หันก่อ เมื่อมันมีตั๋วซ้อนนะครับ ถ้ามีตั๋วซ้อนแล้วปั๊บ ตั๋วหน้าตั๋วซ้อนเนี่ย มันจะเป๋นพยัญชนะต้นนะครับ เสมือนว่ามีไม้ซัดอยู่ตรงบนนะครับ หันก่อ อันนั้นคือลักษณะของตั๋วซ้อนนะครับ มันจะเป๋นตั๋วสะกดนะครับ หันก่อ นอกอื่นๆ แล้วมันบ่มีตั๋วสะกดนะครับ ตั๋วอื่นๆ นะมันมีตั๋วสะกดนะ มันจะมีตั๋วอักษรประกอบไม้เท่านั้นนะครับ ถ้าเป๋นตั๋วเศษๆ บ่มีไม้ก็อ่านตั๋วของมันเองนะครับ อย่างเจ้นตั๋วนะเนี่ย หันก่อ ก็อ่านว่านะนะครับ ตั๋วหะมีไม้กินะครับ ก็อ่านว่าหินะครับ ตั๋วสะมีไม้ก๋า ก็อ่านว่าสานะครับ ตั๋วทะมีไม้กุ ก็อ่านว่าทุนะครับ ตั๋วกะมีไม้โก๋นะครับ ก็อ่านว่าโก๋นะครับ ตั๋วทะมีไม้โก๋ ก็อ่านว่าโทนะครับ หันก่อ โทนะ หันก่อ อันไม้โก๋ก็จริงอยู่นะครับ เมื่อมันเป๋นไม้ก๋าประกอบเนี่ย เปิ้นก็จะใจ๊วง ไม้ก๋าวงเหมือนกั๋นนะครับ ก็คือไม้โก๋นั่นแหละครับ อันนี้ไม้โก๋นะครับ เอาลองอ่านรวดๆ ดูนะครับ อ่านว่า นะหิ สาธุ โกโทนะครับ หันก่อ เขียนเป๋นบาลีไทยได้อย่างใดนะครับ บาลีไทยเปิ้นก็เขียนอย่างอี้นะครับ หันก่อ เมื่อมันบ่มีตั๋วซ้อนแล้ว เปิ้นก็บ่มีจุดพินทุแล้วนะครับ เปิ้นก็เขียนไปต๋ามนั้นนะครับ หันก่อ นะหิ สาธุ โกโทนะครับ หันก่อ อันนี้เป๋นบาลีไทยนะครับ ถ้าท่านอ่านบาลีเมืองบาลีไทยบ่เข้าใจ๋แล้วนะครับ กำอ่านอยู่ตังลุ่มนี่นะครับ บรรทัดตี้ 3 นี่นะครับ ผมได้เขียนไว้นะครับ ต๋ามสำเนียงของไตยวนเจียงใหม่นะครับ ขอท่านเอาหลักภาษาไทยอ่านไปนะครับ จะได้สำเนียงไตยวนเจียงใหม่ไปเลยนะครับ อ่านว่า นะหิ สาธุ โกโท นะครับ แปลว่าหยังนะครับ แปลว่า โขดมิ่ง บ่ดีเลยนะครับ อันภาษาล้านนาจาวบ้านปัจจุบันเขียนได้นะครับ ก็เขียนได้อี้นะครับ ตั๋วกะละโฮงนะครับ หื้ออ่านเป๋นตั๋วขอ ตั๋วคะนะครับ ตั๋วขอนะครับ ตั๋วคะนะครับ ตั๋วต่อไปนะ กะ ขะ กะ คะ งะนะครับ ตั๋วกะเป๋นตั๋วตี้นึ่งนะครับ ตั๋วคะเป๋นตั๋วตี้สองนะครับ ก็อ่านเป๋นตั๋วขอ ตั๋วคะนะครับ หันก่อ ก็อ่านว่าโขดนะครับ หันก่อ อ่านว่าโขดนะครับ ตั๋วเนี้ยบ่ใจ้โกรธนะครับ โกรธนั่นมันไทยนะครับ อันนี้ตั๋วอ่านว่าโขดนะครับ โขดมิ่งนะครับ เสียงโทพิเศษนะ หันก่อ มิ่ง อันนี้บ่ดีนะครับ อ่านเป๋นกำพิเศษนะครับ กำว่าบ่และดีนะ มาผสมกั๋นนะครับ มาแปลเป๋นเขียนอย่างอี้นะครับ บ่ดีนะครับ อันนี้เลยไม้เก๋ยนะครับ ไม้เก๋ยเลยเนี่ย มันจะมีไม้กิประกอบ หันก่อ ท่านอย่าไปสับสนนะครับ มันตรงกันข้ามกับภาษาไทยนะครับ เลยนะครับ ไม้เกี่ยนะ เปิ้นจะบ่มีไม้ซัดนะครับ เป๋นไม้เกี่ยนะครับ หันก่อ อันนี้ไม้เก๋ยนะครับ หันก่อ เลยนะครับ โขดมิ่ง บ่ดีเลยนะครับ หันก่อ ท่านก็ไปศึกษานะครับ ภาษาล้านนามันก็มีกฎเกณฑ์มันอยู่แถมหลายนักๆ อยู่นะครับ หันก่อ เฮามาดูภาษาบาลีล้านนากำนะครับ หันก่อ นะหิ สาธุ โกโท นะครับ หันก่อ ครับ ก็ไปจ้วยกั๋นเฝิกอ่านเฝิกเขียนกั๋นนะครับ อนุรักษ์กั๋นไว้นะครับ วันนี้ผมขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ